สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านมายังสวนคนเกษตรจชตนะครับวันนี้มาดู ผลการเสียบ ยอดทุเรียนนะครับแบบผ่ากลาง แบบข้อเดียวนะครับซึ่งผมก็เคย ทำคลิปไปหลายคลิปนะครับแล้วก็ ท่านที่อยากจะฝึกทำนะครับ ผมก็เอาคลิปมาวางไว้ด้านขวานี่นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นคลิปที่ผมทำแบบช้าๆให้ท่านได้เข้าใจง่ายนะครับ เอาไปฝึกทำกันได้นะครับด้านขวามือนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำ ไปก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้ครับก็เริ่ม นะครับ เริ่มทยอย ได้รับเรื่องราวของผลผลิตแล้วนะครับท่านที่รอคอย แดงอินโดนะครับ ผมก็ได้เริ่ม ทยอย ชุดนี้ก็เป็นชุดที่2นะครับ เดี๋ยวชุดแรกผมจะให้ท่านชมนะครับนี่ชุดที่2ท่านดูนะครับ ก็ท่านไปลองดูคลิปที่ผมทำให้ดูนะครับ ว่าทำแบบไหนแล้วก็นี่ท่านดูนะครับว่าวันนี้ อายุเขา21วันครับท่านผู้ชมครับ ต้นอื่นผมก็แกะไปแล้วเมื่อวานนะครับชุดที่ท่านเห็นนะครับนะวันนี้ก็มือดำเลย <laughs> ชุดที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นชุดที่เปิดไว้เมื่อวานนะครับ บางต้นก็ ตาก็จะฟอร์มเร็วนะครับมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของตา บางต้นก็ตาก็ยังเล็กอยู่นะครับ นี่ท่านดูต้นนี้นะครับนี่คือเราให้มันอยู่ในนี้21วันนะครับวันนี้ก็22วันการเสียบยอดก็ ปกติธรรมดาง่ายๆนี่นะครับ ก็แบบนี้เองนะครับไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ผมเสียบแบบ ใช้เชือกแบบ เส้นเดียวผูกทีเดียวเลยนะครับ ก็เป็นยอดแดงอินโดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับก็ เอามาท่านดูท่านที่ รอคอยแดงอินโดจากสวนคนเกษตรนะครับอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เอาคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนี่นะครับ นี่คือยอดที่ แกะเมื่อวานนะครับ นี่นะครับบางยอดก็ สมบูรณ์ดีนะครับมือก็ดำหน่อยนะ <laughs> เล่นดิน นะครับแล้วก็อันนี้ ซ้ายมือนี่นะครับนี่คือแดงอินโดหมดเลยนะครับ ที่ผมได้เสียบยอดไว้นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่2นะครับที่เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับคือเริ่มติดแล้วว่างั้นนะครับ นี่รุ่นที่1นะครับก็ นี่นะครับรุ่นแรกที่เสียบไว้ ก็อีกไม่นานก็จะจำหน่ายได้นะครับประมาณอีก 2-3 เดือนนะครับ ท่านที่รอคอยอยู่สั่งจองอยู่นะครับ ก็รอนะครับให้ต้นเขาแข็งแรงหน่อยนะครับ เพราะผมส่วนใหญ่แล้วผมจะเสียบแบบข้อเดียวหมดเลยนะครับให้ท่านเห็นนะครับนี่ ตาเดียวข้อเดียวนี่นะครับนี่รุ่นแรกนี่ผมจะเสียบแบบ ใช้เชือกสองเส้นเลยนะครับผูกไว้ นะครับเชือกก็ยังไม่แกะเลยนะครับก็ข้อเดียวแล้วก็เอาตาเดียว นี่นะครับอันนี้ส่วนนี้ก็เป็นส่วนยอดนะครับ ส่วนยอดสุด นี่ก็ข้อเดียวหมดเลยนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นข้อเดียวหมดเลย นี่นะครับเป็นข้อเดียว ชุดแรกผมจะผูกสองเส้นนะครับใช้เชือกผูก2เส้น พอชุดที่2นี้ผมก็เสียบลองเสียบเส้นเดียว เสียบเสร็จก็ผูกเส้นเดียวปรากฏว่าก็ติดนะครับ แดงอินโดนี่เสียบไม่ยากนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสายพื้นเมืองนะครับ ทุเรียนแต่ละพันธุ์ ยากง่ายต่างกันนะครับ นี่คุณดูนะครับข้อเดียวหมดเลยนี่นะครับรุ่นนี้ก็ อีกสัก3 เดือนนะครับ2 เดือน3 เดือนก็จะส่งให้กับท่านที่สั่งจองไว้ ได้เลยนะครับรอรับได้เลย นะครับ ก็ รอนานหน่อยสำหรับแดงอินโดนะครับเพราะว่า ยอดพันธุ์มันมีน้อยนะครับแล้วก็ผมจะเสียบแบบ ข้อเดียวหมดเลยนี่นะครับข้อเดียวหมดเลยนะท่านจะเห็นนะครับ ข้อเดียวตาเดียวหมดเลยตามคลิปนะครับ นี่นะครับข้อเดียวหมดเลยนะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ ยอดก็สวยนะครับอันนี้ผมเปิดไว้เมื่อวานนะครับก็ดู สดชื่นนะครับ แล้วก็ พวกนี้ก็ตาประเภทที่ ยังไม่แง้มนะครับ มันก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของตาแต่ละต้นนะครับ ต่างกัน มาดูต้นนี้ นี่ ตัวนี้ก็ฟอร์มใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ก็เล็กหน่อยนะครับข้อเดียวหมดเลยนะครับท่านเห็นว่าผมจะเสียบแบบข้อเดียวหมดเลยนี่ นะครับอันนี้ก็ข้อเดียวแล้วก็อาศัย ตา ตรงข้อนั้นแหละครับ ให้ขึ้นมานะครับนี่ตรงนี้ผมก็จะใช้เส้นเดียวหมดเลย นะครับก็ นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับต้นนี้เดี๋ยวมาเปิดกันดูนะครับ ก็เหลือไว้1ต้นเมื่อวานนะครับ ว่าจะก่อนที่จะมาอยู่แบบนี้ได้นะครับ เราก็ต้องทำการเสียบยอด แล้วก็อบไว้ในถุงนะครับซึ่งหลายคลิป ก็ ทำให้ดูบ้าง ไม่ได้ทำให้ดูบ้างทำแค่ ผ่าแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ผูกนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ถุงใหญ่แต่ถุงแบบนี้นะครับ ท่านที่ มือใหม่นะครับ ลองฝึกทำนะครับ อาจจะไปซื้อ ต้น ทุเรียนพื้นเมืองแบบนั้นนะครับที่เป็นต้นๆแบบนั้นนะครับ ซื้อมาเสร็จแล้วก็ลองฝึกเสียบดูนะครับ หรือว่าท่านลองเพาะเมล็ดนะครับนำเมล็ด ทุเรียนพื้นเมืองมาเพาะ พอเสร็จก็ลองฝึกเสียบดูนะครับ ไม่ยากนะครับ นี่นะครับ นี่ผมใช้แค่ เส้นเดียวนะครับ เชือกเส้นเดียว ก็ติดง่าย ๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ แป๊บเดียว ผมก็ไม่ได้พาขาตั้งไม่รู้เปิด แกะยากไหม มือก็ดำปิดปีครับ แป๊บเดียว ไหนเอ่ย ผมก็ต้องเราต้องใช้เงื่อน ที่ดึงได้นะครับ ยากหน่อยนะครับแป๊บเดียว ใช้มือช่วย เพราะว่าไม่ได้พาขากล้องโอเคออกแล้ว นะครับ ก็ติดมือหน่อย <laughs> นี่นะครับ ก็พยายาม ยากหน่อย เดี๋ยวนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ต้องใช้มือช่วยจับนะครับ แล้วก็ดึง เพราะว่ามันจะต้อง เปิดให้กว้างก่อนนะครับ ก็คือต้องดึงเชือกตรงนี้ให้ ออกให้ได้นะครับ โอเคออกแล้ว นี่นะครับ ออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็พยายามเปิดให้กว้างนะครับ ขยายกว้างไม่นั้นเดี๋ยวจะโดนยอดนะครับ โดนยอดช้ำนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยๆเปิดครับ นี่นะครับ เราก็ไม่ได้พาขาตั้งมาครับ ไม่ได้พาขากล้องมานี่เราก็เปิดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเปิดเลยนะครับนี่นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับพวกนู้นที่เราตั้งไว้นะครับเพียง ผมไว้หนึ่งต้นเมื่อวานนะครับไว้หนึ่งต้นให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับชัดๆนะครับว่านี่ คือ มือสกปรกยังเลย <laughs> นี่นะครับ นี่คือยอดที่เขาติดแล้วนะครับ ติดแล้วครับ21 วัน 22 วันวันนี้นะครับแล้วก็เอามาวาง ไว้นะครับของผมนี้ส่วนใหญ่ผมจะไว้ที่ โล่งๆเลยนะครับไม่ได้ไว้ในโรงเรือนนะครับจะไว้ที่โล่งๆก็อยู่ใต้ต้นไม้นี่ครับมีใต้ไม้เนี่ย นี่นะครับ มันจะมีต้นทุเรียนบังแดดอยู่ เป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับต้นนี้ต้น มะม่วงนะครับบังแดดตอนเย็น อันนี้ช่วยบังแดดช่วงเช้านะครับ นี่นะครับ ครับก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้หากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ ท่านที่อยากจะชมคลิปของทางช่องก็กดติดตามกันไว้เลย นะครับท่านที่ ต้องการจะฝึกทำนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับคลิปที่ผม ให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้ขวามือนะครับเป็นคลิป เมื่อปีที่แล้วซึ่งผมทำละเอียดทำช้าๆนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคลิปนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ ลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ